นี้ก็ องศาที่เราวัดนี่ ไม่บอกว่าองศาอะไรแล้วกันนะแต่เดี๋ยวจะวัดรูน้ำออกให้ยิงไปทางนู้นน่ะโหเป็นตรงเจ้าที่พอดีเลยเว้ย ไม่เป็นไรก็ดีแล้วแหละรูน้ำออก ศิษย์น้องใครมาดูก็เนี่ยแหละความรู้นะไอ้น้อง นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินท่อนะครับแล้วก็แยกเป็นสองท่อลงไปในหลุมนะ จบแค่นี้ไม่บอกต่อละโอเค Masterhup ครับ ตอนนี้ผมก็นั่งรอนะครับนั่งรอเนี่ยรอเลิกเดี๋ยวจะตั้งป้ายอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็เนี่ยเขาก็มานั่งรอกันอยู่รอรอรอเลิกนะ เดี๋ยวก็จะตั้งป้ายข้างหน้านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองกันดารประเทศกัมพูชานะครับ เดี๋ยวตั้งป้ายตรงนู้นนะตอนนี้นั่งรออยู่ อีกประมาณสี่สิบนาทีนะเออยี่สิบนาทีครับผม Masterhup สวัสดีครับ